สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เก็งกำไร sideway ในกรอบเป็นลักษณะลงซื้อขึ้นขาย ทำกำไรในกรอบตามแนว ปรับฐานล่าสุดของราคา นักลงทุนลงซื้อขึ้นขายทำกำไรระยะสั้นๆในกรอบ แนะนำให้ทำการปรับพอร์ตให้สมดุล สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 1,745 เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,780 เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงและมีการทรงตัวอยู่ที่บริเวณ 1,760 เหรียญ ท่ามกลางการซื้อขายที่เบาบางลง หลังจากไปทำสูงสุดนับตั้งแต่ตุลาคมปี 2012 บริเวณ 1,779 เหรียญโดยประมาณ ภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐดูออกมาใกล้เคียงกับการคาดการณ์ และดูอาจมีการฟื้นตัวมา หลังจากที่พยายามเปิดสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลง ในขณะที่การติดเชื้อไวรัสโคโรนายังไม่หยุดนิ่ง และเล็งเห็นซีคอร์ดแวร์ในบางแห่งที่ทำให้บางรัฐของสหรัฐยังไม่ต้องปิดตัวไปก่อน ด้าน IMF เมื่อวานก่อน มองเห็นเศรษฐกิจหดตัว และเศรษฐกิจไทยเองจะหดตัวลงมาถึง 7-8% ใน GDP รวมสำหรับดัชนีดอลลาร์กลับมาแข็งค่าเล็กน้อย โดยเช้านี้อยู่ที่ 37 จุด ขออภัยค่ะ โดยเช้านี้อยู่ที่ 97.37 จุด และเงินบาททรงตัวในบริเวณแข็งค่าแนว 30.90 บาทต่อดอลลาร์โดยประมาณ หลังไปทำแข็งค่ามากที่สุด 30.82 บาทต่อดอลลาร์ ดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานปิดที่บวก 299.66 จุด หรือบวก 1.18% ที่ 25,745.6 จุด ทางด้านดัชนี S&P 500 ปิดบวกที่ 1.1% ที่ 3,083.76 จุด ขณะที่ภาพรวม SPDR มีการเทขายทองคำออกมาเล็กน้อย 1.46 ตัน โดยปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 1,175.39 ตัน และกลับมาพบกับบุญครองพรใน Report ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ